ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะนันก็จะมาดูดวงนะคะ ให้กับคนโสดราศีสิงห์เนาะเอ่อคลิปนี้นะคะสามารถดูได้ทั้งลัคนาราศีชาวสองก็สามารถดูได้นะคะ เป็นการทำนายแบบ Energy โดยรวม เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ Energy นะคะ เปิดให้ทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขาไพ่นะคะถูกเปิดไว้หมดแล้วนะ เพราะว่าจะได้ล่นระยะเวลานะคะ แต่เป็นการ เปิดไว้หมดแล้ว แต่ว่า ยังไม่มีการอ่านนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านแล้วก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า เนาะ คลิปนี้ดูได้ทุกเพศนะคะ มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้ยาวๆกันไปเลยทีเดียว นะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยดีกว่าค่ะอ้อถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่ดี รู้สึกจิตตกโยนทิ้งไปนะคะ ไม่ต้องใส่ใจอะไรมากนะ เพราะว่าเป็นคำทำนายโดยรวมเท่านั้น ไม่ว่าไพ่มันจะออกมาเป็นยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเสมอ แล้วคลิปนี้นะคะทำขึ้นเพื่อให้คุณได้เยียวยารักษาจิตใจ แล้วก็ได้เข้าใจ ในธรรมชาติของมนุษย์ที่เป็นไปตามกฎแห่งกรรมเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาจะขู่หรือว่าจะทำอะไรให้กลัวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ย่อมดีเสมอเป็นบทเรียนสำหรับทุกๆคน โอเค ถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวไปฟังคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะ สถานการณ์ความรักของคุณคนโสดนะ คุณค่อนข้างที่จะหวงตัวมากๆเลยนะ คุณหวงตัวมากอะแล้วคุณรู้สึกว่าแบบ ในครั้งนี้คุณจะไม่ให้ความรู้สึกใครอีกแล้ว คุณรู้สึกหนักแล้วก็รู้สึกเหนื่อยกับความรักมามากพอแล้ว คุณเลยรู้สึกว่าเก็บตัวไว้เก็บใจไว้แบบนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็ เป็นอารมณ์ประมาณแบบว่าปล่อยแล้วเทแล้วทิ้งแล้วความเศร้าความเสียใจฉันจะไม่ทำอะไรแล้ว ฉันจะจัดการชีวิตของฉันให้ดีที่สุด ฉันจะทำชีวิตของฉันให้ดีที่สุด ใครหน้าไหนที่จะเข้ามามันจะต้องดีกว่าเดิม ถ้าเกิดว่าไม่ดีก็พร้อมที่จะปล่อยและพร้อมที่จะเทออกไปนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ ที่สถานการณ์ สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะสำหรับชาวราศีสิงห์คนโสดนะคะ สถานการณ์ของชาวราศีสิงห์คนโสดนะ ก็ มันก็จะมีการตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจเด็ดขาดเลย หรือว่าก็อาจจะแอบคุยกับคนที่แบบ ไม่ได้คิดอะไรอ่ะก็คุยไปเรื่อยๆแบบแอบคุยไปลับๆเป็นคนคุยลับๆเนาะเพราะว่าก็คนโสดอยู่แล้วการจะคุยกับใครสักคนมันก็ไม่ผิดอะไรนะคะ มันเป็นเรื่องปกติเนาะ สำหรับเอ่อคนโสดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันดีกว่านะคะ ว่าคุณโสดแบบไหนนะ คนโสดนะคะ เป็นตอนนี้นะ เป็นคนโสดแบบโสดโสดสวยและรวยมากอะ่ะ เป็นความรู้สึกที่แบบมีพร้อมแล้วทุกอย่าง แล้วก็ไม่พยายามจะทำอะไรแล้วนะ อยากจะปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างไปแบบสุดแล้ว พยายามที่สุดแล้ว แล้วมันจะเป็นยังไงก็เรื่องของมันแล้ว อะไรอย่างนี้นะคะ ในช่วงเอ่อในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณใช้สตินะคะ แล้วก็ไม่ตัดสินใจอะไรแล้วนะ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปในรูปแบบของสิ่งที่มันสมควรที่จะเป็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยดีกว่านะว่าไพ่นะคะ อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณอีกนะ จะมีคนเข้ามาหาคุณหรือเปล่านะคะ โอเค ไพ่เปิดแล้วนะ เปิดไว้แล้วนะคะ ว่าจะมีคนเข้ามาหาคุณหรือเปล่านะคะ The Teacher นะคะ Justice Six of Pentacles Reverse นะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles มีค่ะ จะมีคนเข้ามานะคะ เป็นคนที่แบบอาจจะเป็นคนอายุมากกว่าคุณ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่สอนงานคุณ เป็นคนที่มีอำนาจอยู่เหนือคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบมีความรักเยอะอะ แล้วก็จะมามอบความรักดีๆ มีมามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ เป็นคนอาจอาจจะทำงานอยู่ในที่ทำงานเดียวกันกับคุณ หรือว่าเป็นผู้บริหาร เป็นคนที่มีอำนาจทหารตำรวจนะคะ หรือว่าทำงานในโซนของนักกฎหมาย อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ ว่าแล้วไพ่อยากจะบอกอะไรนะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคนโสดชาวราศีสิงห์บ้างนะคะ อุ้ย ขอ energy ขอ energy ไพ่หน่อยค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคนโสดราศีสิงห์นะ เกี่ยวกับความรักนะคะไพ่อยากบอกอะไรคนโสดราศีสิงห์ในเรื่องของความรัก Nine of Swords reverse นะคะ Three of Pen เอ่อ Three of Cups reverse นะคะ Six of Wands reverse นะคะ Two of Cups นะคะ Eight of Wands นะคะ The Death นะคะ Five of Cups reverse นะคะ Magician reverse นะคะ Nine of Cups reverse นะ Knight of Wands นะคะ แล้วก็เอ่อ The Tower reverse โอเคนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะ อะไรที่มันไม่ดีนะคะ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปเนาะ ไม่ต้องไปจัดการ ไม่ต้องอะไรไปนะคะ ถูกแล้วนะ อะไรที่จบไปแล้วนะคะ ก็อย่าไปเสียใจกับมันนะ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปในรูปแบบที่มันสมควรที่จะเป็น ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอาจดูเหมือนจะยากนะคะ แต่ระยะเวลานะคะ จะทำให้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างดีขึ้นนะคะ อย่าเพิ่งเร่งรีบในความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะต้องค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆดูกันไป เพราะว่าความรักในแบบครอบครัวความรักในแบบที่คุณต้องการจริงๆอ่ะ มัน จะต้องใช้ระยะเวลานะคะ การรีบไปนะคะ มันอาจจะทำให้คุณมองไม่เห็นในสิ่งที่คุณสมควรที่จะทำหรือสิ่งที่คุณสมควรที่จะเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเหตุและผลเสมอนะคะคนที่คุณรัก คนที่คุณรอคอยนะคะ กำลังจะส่ง ข้อความมาหาคุณนะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดแบบไม่มีสถานะนะคะ หรือว่าโสดแบบไม่ชัดเจน แล้วก็กำลังรอการติดต่อของใครสักคนอยู่นะคะ มีเกณฑ์ที่เขาจะสื่อสารนะ มันยังมีการรอการสื่อสาร ถ้าเกิดว่าเขาพร้อม เดี๋ยวเขาจะติดต่อมาเอง เพราะว่าในตอนนี้ในช่วงเวลานี้ ถ้าเกิดไปเร่งเขาว่ามันก็เหมือนกับว่าเราไปเร่งเอาคำตอบจากคนที่ไม่มีคำตอบให้เนาะ บางเรื่องอะค่ะ มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์ หรือว่า ใช้เวลาคุณถึงจะเข้าใจนะคะ แล้วก็ถึงจะรู้เกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เนาะ อันนี้นะคะก็คือสิ่งที่ไพ่นะ อยากจะแนะนำคนโสดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าประเด็นอะไรนะคะ เกี่ยวกับความรักที่คุณจะต้องเยียวยาเพื่อเพื่อที่คุณจะได้รับความรักที่เต็มเปี่ยมในแบบที่คุณต้องการนะคะ สาวโสดชาวราศีสิงห์ ขอไพ่หน่อยค่ะ Justice นะคะ แล้วก็ Nine of Pentacles เนาะ ก็คุณจะต้องตัดสินใจให้ดีนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเหตุและผลเสมอ ถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจได้คุยกับตัวเองได้ แล้วก็ลงมือทำในสิ่งที่คุณสมควรที่จะทำ แล้วก็โฟกัสที่การงานการเงินของคุณนะคะ ความรักการงานการเงินของคุณ ถ้าเกิดทุกสิ่งทุกอย่างมันมั่นคงแล้ว ความรักดีๆมันจะวิ่งเข้ามาหาคุณเอง ค่ะ นี่ก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถบอกทุกคนได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเห็นนะคะว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ แนนก็ยินดีนะคะ ที่ทุกคนจะแชร์ออกไปเพื่อช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ที่มีปัญหาเหมือนกันกับคุณเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกๆ Subscribe เลยนะคะ ถ้าใครอยากคอมเมนต์อะไรตรงไม่ตรงยังไง อยากแชร์ความรู้สึกหรือว่าอยากจะระบายอะไรนะคะ ก็สามารถแชร์แล้วก็ระบายมาได้เลยใต้คลิปนะคะ แนนยินดีรับฟังโดยไม่ตัดสินกันเนาะ เพราะว่าทุกคนนะคะผ่านประสบการณ์มาต่างกันต่างคนต่างมีเรื่องราวเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นนะคะก็ เปิดใจกันกว้างๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe แล้วก็แล้วก็ขอบคุณนะคะที่มาอยู่ด้วยกันเนาะ วันนี้นันก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้